สวัสดีครับ ตอนนี้กลับมาอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามาดูอะไรครับ เนี่ยฮะ มาดูไอ้เนี่ยฮะ ห้าสิบบาทครับ นี่ครับ นี่ฮะ เสียมาแล้ว ห้าสิบบาท สนับสนุนโดยโอนตินนะไอ้สองคนนี้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปดูฮะ ก็ได้ยินชื่อมานานแล้วครับ มันไม่รู้ฮะทำไมมันนิยมกันจังมาดูกันจังเนี่ยว่ามันมีอะไรของมัน มันก็แค่ไอหมีขาวๆดำๆ แต่ผมเสียตังค์ไปห้าสิบบาท ข้างในงดใช้เสียง ข้างในงดใช้เสียง งดใช้เสียง แล้วคิดว่าคนอย่างผมจะหยุดพูดไหม ก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูข้างในนะฮะ อย่าเสียงดังนะฮะ ชมแพนด้าอย่ารบกวนเขานะ อีรบกวนเขานะ กรุณางดใช้เสียง เอาตังค์กูไปห้าสิบบาท ไม่ให้กูใช้เสียง ห้าสิบบาทไม่ให้กูใช้เสียงคนเต็มเลยแต่แม่งไม่เห็นจะงดใช้เสียงเลย เสียงดังชิบหาย
ขอความกรุณาทุกท่านนะครับงดใช้เสียงนะครับ เข้ามาแล้วงดใช้เสียงงดใช้แฟลชนะครับ
กูว่ามึงอะไรเสียงดัง มึงงดใช้เสียง มึงอะไรเสียงดัง นี่มันอยู่นี่ครับ ไหนวะ แม่งอยู่ไหนวะ ไหนอยู่ไหนวะ ห้าสิบบาทกู เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน ไหนอะ ไหน อ๋อ อ่าเดี๋ยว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 ย้ายมุมละ เดี๋ยวย้ายมุมเดี๋ยวย้ายมุมเดี๋ยวย้ายมุมนี่ดูรูปมันดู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  มันคนเดียวอะทำอะไรได้ เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห นี่มันอยู่นี่ ป๊าบ หันหลังด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหสูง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 โอ้ยนี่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 เออก็แปลกดีแฮะ ไม่ได้ ใส่ชุดอยู่เปล่าวะ
อันนี้ตัวอะไรลูกมัน
ช่วงช่วง
ไปดูหลินหุ้ยกัน
พี่เขาใส่ชุดมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
นั่งอยู่อย่างนั้นเนาะ
เงินเดือนเดือนเท่าไหร่เนี่ย ใส่ชุดนี้กี่เงินเดือนกี่บาทเนี่ย งดใช้เสียงนะฮะ เราก็จะเดินต่อครับ Quiet Peace นี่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 เมื่อกี้เป็นช่วงช่วงลินปิงลินหุย ดูอีกทีนี้ดีกว่า เพื่อควายคุ้มครับ โอ้โหโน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  โอ้
มันกินต้นด้วยเหรอวะ
มันมัน
ต้นไม้เหรอ อร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบย ไม่กัดฟันมันหรอไม่ไม่แบบบาดปาก
เสพที่สุดในชีวิตฮะ มีคนแอบถ่ายรูปเราครับ
หนึ่งสอง
ไปแล้วครับทีนี้ไปกันต่อ ที่อื่นฮะ ก็ยังย้ำฮะ ยังย้ำตลอดทางนะว่า ไม่ให้ใช้เสียง เขียน เขียนได้ไปหมดไม่ให้ใช้เสียงตอนนี้เราก็เดินขึ้นเนิน เดินขึ้นเนินฮะ เดินขึ้นเนินมาคนเดียวไม่มีใครสนใจกูเลย อ๋อนี่ไม่มีอะไรกั้นแล้ว เมื่อกี้มีที่กั้นนี่ตอนนี้ไม่มีอะไรกั้น นี่มีนี่มีนี่มีมี ก็ที่อยู่มันฮะมีกระจกกั้นกั้นผมอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนู้น ผมอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนู้นฮะ ห้าสิบบาทของผมมันอยู่ตรงนู้น นั่นนะครับ โอ้ยอยู่แอร์เย็นๆนะ นั่งแดกเป็นพรีเซนเตอร์ ห้ามส่งเสียงดังอีกแล้วครับ นี่ แพนด้า ambassador โอ้ ดูมัน ไอ้พวกนี้ก็ถ่ายรูปกันไปยังก็ไม่เคยเห็นนะฮะ แล้วกูถ่ายวิดีโอว่ากูฉลาดกว่าเลย โอ้นี่จ๋าๆเลย เหมือนมันเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเลยนะครับ นี่นะ โอ้โหดูมันนะเห็นไหม เห็นมันหรือเปล่า เห็นมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ห้าสิบบาท ดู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  มัน โอ้ยมีไอมีไอปล่อยไอฮะตอนนี้ มันร้อนครับมันร้อนครับปล่อยไอออกมาฮะ จะได้เย็นๆเดี๋ยวผมถอดแว่นดูอ่ะโอ้โหชีวิตมัน เหมือนของปลอมเลยฮะ โอ้ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับแพนด้าถ้าจะเบื่อ ขอบคุณครับ